สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Blasian กลับมานะครับ โอเค จะไม่พูดมากเอ่อ Rap is now the wise on four คู่นี้คอมมีคนคอมเมนต์แล้วก็เอ่อมีไลค์ที่เยอะที่สุด โอเค คู่นี้นะครับเอ่อจะเป็น NAMEMT versus เอ่ออัตตา มั้งอัตตามั้ง โอเค จะไปจะไม่พูดมากแล้ว โอเค The Wise on four Rap is now อันนี้ผมคิดว่าเป็นวิดีโออันที่ ห้า ที่ผมทำนะ เกี่ยวกับ Rap is now ซีซั่นสี่อะ NAMEMT versus AUTTA ไปดูกันเลยครับ
มาในตัวมึง ไม่เท่าไหร่หรอก มันยืนเก๊กๆไปงั้นนะ
เอ่อ
ผมเห็นพี่พูดงี้ทุกที
อันนี้อัตตาใช่ไหมอันนี้อัตตาเพราะผมจำ
ขอเสียงให้
ออ
อัต
ตา
ตา
ออตาเออออตาเพราะผมจำหน้า NAMEMT ได้
ราวัน
เอ้ย โลโลชิ
ราวัน ไฟ
ซีซอพพพ
โอ้โห บีด
เอ้ย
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 ดื่มน้ำก่อน
เอ้ย
ดื่มน้ำก่อน ดื่มน้ำก่อน ดื่มน้ำดื่มน้ำน้ำ
หวัดดีเฮียเนมได้ข่าวว่าเปรี้ยวเนมเดี๋ยวกูตบดังเปี้ยงเองพวกมึงเยอะเอาสัตว์เดี๋ยวกูจะซัดไอ้เกลี้ยงเกมเลยทำมึงเดี้ยงเนมแล้วก็ผาไปเยี่ยมเมนทำมาแอกว่ามึงเป็นขุนโดไอ้สถุนมึงเป็นแค่เบี้ยเนมมึงควรจะเลี่ยงเลนสงสัยจะเครียดเนมดูที่พื้นแม่งเยี่ยวเต็มเมียมึงเงียนเองกูเลยเย็ดจนเยี่ยวเองและแก้วเบียร์ทุกให้มึงแดกมันไม่ใช่เบียร์กูเอาน้ำเยี่ยวเท
น้ำ เออ อืม อืม โอ้ เออ เออ
มองหน้าหรือว่ามึงนะคองเอ้ยมองหน้ากลัวมองหาพ่องเอ้ย
เรด โอ้ เอ้ย
กวนตีนเดี๋ยวกูเตะมึงด้วยน่องพูดแต่กัญชาเหล้ายาป้ามึงเกิดในบ้องเหรอ
เอ้
พวกกูมาแบบหมามืดกูมาค่าแทงสะดับดิ้นมึงใส่ฟันทองแบบแกงแกงแต่สไตล์แบบแหวนกระบะซิ่งไงสัตว์
ย เอาตา
ย่อย่อไอ้เหี้ยมึงกลับไปแว้นแถวเมืองทองพวกมึงมาเยอะเท่าไหร่ไม่รู้พวกกูมาทั้งศูนย์รอดอยเหี้ย
ใจเย็นนะครับใจเย็นใจเย็น <laughs> โอ้โห
เกิดในบ้องเงี้ยเหรอ เอากันอย่างนี้เลยนะ
โอ้โห อ้าว
ใจเย็น เนมใจเย็น กูขอยืมคำพูดของนางซีซันมาพูดกับมึง กูเชื่อมั่นในตัวมึง
เป็นคำปลอบใจของกูเองแหละ
เฮ้ยเฮ้ยแต่เดี๋ยวเดี๋ยวดูฝั่งผมนิ่งๆ คูคู
อ่า
แต่รับรองคิวคิวแน่นอน
แต่มันเกิดในบ้องนะ
เฮ้ยพี่ไม่เข้าใจเหรอเด็กกระบอกไม้ไผ่พี่อ่า
อ๋อ
อ่า กันในบ้อง
อ่าเขาเกิดมาอย่างมีสไตล์อย่างแบบมีสติอ่าขอเสียงให้กับเขาคนนี้ครับผมเนมเอ็มที
จ้า เนมเอ็มจี
อ๋อแสดงว่าทุกยกเอ่อ
เอ้ย เอ้ย
ทุกคู่ beat จะเปลี่ยนใช่ไหมอ๋อโอเคก็ดีก็ดี
เอ้ย
ว่ายังไงวัยรุ่นเฮ้ยว่ายังไงวัยรุ่นเฮ้ยว่ายังไงที่มึงได้เข้ามารุ่นเพราะมึงกอมโจนินมาทั้งดุนว่ายัง
ไงวัยรุ่น
โอ้
ไงเด็กเป็ดฮะเล่นกีตาร์หรือว่าเบสฮะหญิงที่มึงเพิ่งไปเดทเดี๋ยวกูตามไปยัดให้หมดทั้งเขตอ่ะเดี๋ยวมึงจะรู้ว่ามึงเจอกับศัตรูที่ไม่คู่ที่ไม่ควรกูจะทำมึงสลวนที่ด้วยซ่าแล้วด้วยตัวจะบุหรี่กับสักมวน
อ่า อ่า อ่ะ
ให้มึงคิดให้มึงทบให้มึงทวนที่มึงดินที่มึงดวนที่มึงยีที่มึงยวนจนจะตายจนคุณย่าจนคุณยายมารับชมคุณดูบายให้มึงงงจะเป็นควายเอาไปฝังไว้ในทรายให้แดดเผาจนละลายทนกังวลจนกังวายที่ทุรนและทุลายเพราะมึงล้นที่ใต้จะระเบิดให้สมองกระจาย
โอ้
ทรายกูโคตรกันเองไม่ได้เป็นคนนักเลงแต่กูถามพวกมือสักนิดมีใครรู้จักมันบ้างสักเพลง
อ่า
ทำเป็นเก่งดนตรีเก่งแต่ทฤษฎีปฏิบัติไม่ได้เรื่องหน้าหีเหมือนรัฐมนตรี
อืม โอ้
เฮีย อ่ะ
เย่
นี่มัน นี่มันสิบหกน็อกเอาท์ไอสัตว์ easy เหมือนเล่นด่านแอสเซลแล้วมึงรู้อ่ะขนาดที่เรากำลังแรปว่าบ้านมึงโดนกูยกเขา
โอ้โห
เอ้ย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  และกูไม่เข้าใจว่าทำไมมึงถึงเนิร์ดหรือว่าโตมามึงฟังแต่พี่เบิร์ดวะไอสัตว์แรปก็เหมือนหมาเห่าแรปก็เหมือนหมาเห่าสัตว์ทำให้คนเขา hurt เหรอเดี๋ยวกูก็ขับรถชนให้ติดสเกิร์ตเลยสัตว์
โอ้โห เออเอ้ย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 
โอ้โห
ใจเย็นเย็น
อยู่ดีๆมึงก็จะเป็นโจรซะงั้นน่ะ
โหดที่เฮีย
ใจเย็นเย็น
โหดที่เฮีย
กินกินน้ำก่อนน้ำดิ
โหดที่เฮีย
นี่กูอยู่บนเวทีกับอะไรกันบ้างวะเนี่ย
โอ้โห โอ้โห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 
โหดที่เฮียนะฮะ คนนี้เดี๋ยวผมออกตัวก่อนนะฮะคนนี้เนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
ครับ
เขาทำงานสุจริตนะครับผม
เนมใจเย็นเนมใจเย็น
รับทำความสะอาดบ้านครับผม
อ๋
อือหือ
อ่าก็เลยไปช่วยยกสิ่งที่มันไม่มีประโยชน์จากบ้านนั่นเองนะฮะ
อ ก็แค่บางอย่างหายไป
เออนะอ่ะฝั่งคุณครับผม
ฮะ อาตาครับผม ไม่มีอะไรต้องแคร์ครับเรามันคนดี
อ๋ออัตตาชื่ออัตตาใช่ไหมอัตตา
คนดีจะต้องแบบ พิชิตคนเลว ไอ้เหี้ยนี่กูพูดเหี้ยอะไรไปวะเนี่ย
ผมอยากเห็นฮะตัวแทนเขาชนไก่ครับผมเขาจะมีอะไรดีเออ
ขอบคุณครับขอเสียงให้
อาตา
อัตตา
เอ้ย
แม่ง
โย
พันช์ไลน์
เอ้ยเอ้ย
โอ้ย
โว้ยเอ้ย
เด็กใครเนี่ย
เอ้ย
กูไม่ต้องการหรอกว่าเงินทองกี่ศพที่กูตบเป็นพเนินกองไอ้เฮียนี่เขาลอกแทนโจนินเจริญพร
เออ
ความรู้ไอ้อึ่งทำมาบอกเป็นหนึ่งในเมืองทองกูเอื้อมพอมาเจอกับกอมคนลงไปนอนเดี๋ยวประเก่าไอ้กระดอยังไม่ผ่านเหมือนมึงลอยหากูจะฟาดปากมึงดึงจังเลยในเกงว่ามึงอย่าห่างกากอยากจะลองทำกราบเดี๋ยวมึงนอนดูแต่กันถาตาแล้วก็มาคุยกูกากทุยฮ่าตั้งแต่ด่าว่ากูต่ำแต่ว่าการกระทำมันอย่างกุยเลยสัตว์ทำมาปากดีเดี๋ยวกูสติยัดปากเลยสัตว์ไอ้ห่าสงบสติไอ้สัตว์จะสดเดี๋ยวหลับกูเด่นมึงดับสับกูสูงกูสาดกระสุนได้สับสนุนมึงอยากกูเสือกเสนอเพราะว่าสมองมันยังกูเสี่ยวเสมอไอ้สัตว์นึกว่ามึงจะสดกว่านี้ไอ้สัตว์หัวมึงโดนกูจับแล้วกระเด็ดเป็นขยะให้กูเก็บแล้วมึงทอควยเลยสัตว์รู้จักแต่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดไอ้เหี้ยคุย
อู้ โอเค โอเค อัตตาอัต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 ตา โอ้ย อันนี้โคตร personal เลยครับ
เอ้ย
personal มาก
เอ้ย โย อ่าแล้วมันบอกว่า แล้วมันบอกว่า ตอนนี้แม่งกำลังไปยกเขาไอ้เหี้ยแต่กูกำลังแยกร่างไปเย็ดเมียเมียมึงจริงๆกูไม่อยากเย็ด แต่เมียมึงลบแล้วไอ้เหี้ย
ว้า
โอ้โห
ว
อ๋อ
โอ้โห
อันนี้นี่ personal มาก personal
โอ้ เดือดมากเลย เดือดมาก
เดือดเดือด
นี่คือ skill
เลย
กินน้ำก่อน
เว้ย เฮ้ย
นี่คือ
เดือดเดือดกิน
นี่คือ
skill นี่คือ
น้ำกิน
skill
skill เว้ยนี่คือ
กินน้ำ
นี่คือ skill
skill อ่าแต่ก่อนอื่นนะผม
เออ
อยากจะขออนุญาตพูดก่อนนะฮะ
ฮะ
เราเข้าใจว่าการแข่งมันมีอารมณ์นะแต่ว่ากรุณา
เออ
respect ผู้เข้าแข่งขันกับทุกคนในงานนิดหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆนะครับผม
ใช่
อ๋อ
เพราะนะฮะเพราะสุดท้ายวางไมค์ทุกคนออกไปก็เป็นเพื่อนกันครับผม
ถั่วต้มนะฮะ
อ่า
ใช่ใช่ใช่
ผมว่าตอนนี้อารมณ์เขายังเดือดอยู่
ครับ
นะอารมณ์พร้อมเดือดอยู่
โอ้เดือด เดือดมาก
ครับ
แม่งจะบวกเต็มที่แล้วนะ
ต้มมาม่าได้เลย
ฮะ
ฮะ ตอนนี้นะขอเสียงให้กับตัวแทนเมืองทองครับผมเนมเอ็มจี
เนมเอ็มจี
Come on แนม คู่นี้แม่ง
มึงพูดเหี้ยอะไรวะไม่รู้เรื่องเลย
โคตรเดือด
อยากลองของเหรอ เอ้ย มึงรู้แค่เปลือกอย่ามาปั่นเฮ้ยมึงไม่ใช่เนื้อกูไม่หั่นเอ้ยมึงกากเกินที่จะกันเมียกูมึงอย่าเสือกเดี๋ยวเงือกมึงจะสั้น
อ่ะ อ่ะ
กูจะเดินโยกเอาให้โลกแตกชีวิตโสโครกขอร้องอย่ามาแจกเมียมึงอยู่ไหนไอสัตว์เพื่อนกูโทรมาบอกว่าอยากลงแขก
อ่ะ
เดี๋ยวมึงจะรู้เดี๋ยวมึงทองในช่ำชองเรื่องการฆ่ามึงอย่าซ่ามึงอย่าบ้าให้มันมากเดี๋ยวกูลากมึงกระชากพาคนรักให้ลำบากบริจาคจะหมดดาจนหมดทรัพย์จะหมดสินจะหมดสิ้นจะหมดทางมึงเจอต่ออะไรไอ้สัตว์กูจะตามมึงไปถึงที่ตลาดแต่ขนาดสองสองกูจะยิงมึงให้ตายอนาถ
โอ้
โอ้ยสัตว์กระจอกแถซะจนถลอกมึงมันลูกอีดอกกูแรปอยู่ในหมอกตั้งแต่มึงยังไม่ถอก คุย
น้ำไม่ไงเลยน้ำร้อนเลยเนี่ย
อ่ะ
โอ้โห เนมคิดไม่ออกเลยโอ้โหเนมคิดไม่ออกเลย
อ่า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  เอางี้ อัตตา กูว่าเห็นหน้ามึงแล้วมันฮาสัตว์อ่ะ กูเห็นหน้ามึงแล้วฮาสัตว์ถ้ามึงลาไปเป็นอาตมากูว่าคงจะอาบัติกูอยากจะฝากบอกเพื่อนกูที่กาบัตรว่ากูแรปกับมึงอ่ะไม่ต้องให้เต็มอัตราก็ทำมึงสาหัส
ว้าว
โอเค
ว้าว ว้าว โหดสัตว์โหดสัตว์
โอ้โห
โหดโหดโหด
คู่นี้เป็นคู่ที่ skill จัดมาก
respect โหดโหดโหดมากโหด
โอ้โห
ไอสัตว์ lay back กระจาย
มาก โอ้โห โหดมาก
เลแบ็กกระจาย
คู่นี้โหดมาก
โอ้โห
โอเคพวกคุณครับ
คือฝั่งผมเนี่ยแม่งรัวเฮี้ยๆฮะ
เอ่อ ให้เขาคุยกันมาก่อน
รัว
เออ
ผมอยากจะบอกว่า
โหดมากแล้วคำแต่ละคำนี่ก็สมกับเขาเลยมาจากเมืองทอง
เอ่อจะให้ผม
ใช่
เขาแม่งแก๊งมากเดือด
ดูคู่ไหน
เออ
มาก
อีก
ฟังพี่เอ็มครับผม
คอมเมนต์มาเลยนะ
โหแม่งโคตร skill ไอสัตว์โห
และถ้าที่คอมเมนต์นั้นมีไลค์เยอะที่สุด
lay back แบบปั๊บปั๊บปั๊บไม่ใช่ง่ายนะบอกเลย
ผมจะทำคู่นั้นพวกคุณก็รู้นะครับ บอก
อ่า
ไอ้เหี้ยถ้าใครแรปใหม่ๆกูรับประกันทำไม่ได้แน่
มาเลยครับในวิดีโอนี้คอมเมนต์มาเลยจะให้ผมเรียกคู่ไหน
อ่า
โอ้โ
ถ้า
โอเค
ห
สมมติคอมเมนต์นั้นมีไลค์เยอะสุดผมจะทำมันนั้นโอเคเอ่อวิดีโอจบแล้วดีเพราะผมตัดไว้
ครับผม
เอ่อเหลืออีก สามสิบ วิเอ่อขอบคุณมากนะครับ ที่มาดูช่องผมมาคุยกับผม แล้วก็ไลค์วิดีโอผม subscribe ช่องผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับสำคัญมากนะครับ แล้วก็เอ่อปีนี้จะหมดแล้วนะครับเอ่อคิดผมถ้าสมมติที่นู่นคริสต์มาสแล้วก็เอ่อสุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับเอ่อที่นี่เอ่อวันอังคารจะเป็นคริสต์มาสนะครับเอ่อนั่นแหละครับขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวจะเจอวิดีโอวิดีโออันต่อไปนะครับ peace.